สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Green นะคะ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับพี่เมย์นะคะ กับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะคะ อัตโนมัติเนี่ยเป็นรุ่น สิบ KVA BlueBird นะคะ เป็นรุ่นนี้เนี่ยก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่า สิบ เค BlueBird เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นนะคะที่รองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็รองรับไฟเกินเนี่ยได้สูงสุดนะคะ ก็คือได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟนะคะ ไวและอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สำคัญนะคะต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้เนี่ยแถมสายไฟนะคะ ยาว ห้า เมตรนะคะ และราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะ สินค้ามีการรับประกันนะคะให้ หนึ่ง ปีเต็มนะคะสำหรับใครนะคะที่เจอปัญหาไฟตกนะคะ เจอปัญหาไฟเกิน หรือว่าเจอปัญหาไฟกระชากนะคะ หรือว่าลากสายไกลเดินสายไกลนะคะ เจอปัญหาไฟตก เจอปัญหาไฟเกินแบบนี้นะคะ จนอุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยเสียหายและพังมากๆนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้มีตัวนี้ละกันนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้งาน เอาไว้แก้ปัญหาไฟตกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเหมาะมากนะคะ ที่จะเอาไปใช้นะคะ ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้กับพวกเครื่องมือช่างนะคะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันปรับไฟนะคะ ไวนะคะ แล้วนิ่งแล้วเสถียรมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะได้มีเครื่องกันไฟตกที่ดีนะคะ ที่มีมาตรฐานรองรับเนี่ยเอาไปใช้กันนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นเครื่องกันไฟตกนะคะ ที่มีเบรกเกอร์นะคะ ก็คือเป็นเบรกเกอร์สวิตช์บายพาสแล้วก็เบรกเกอร์นะคะสวิตช์ stabilizer นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือ ตัวบายพาสวิตช์เนี่ยนะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ เมื่อเวลาที่เราเนี่ยต้องการจะต่อตรงนะคะ หรือว่าบางคนบอกว่าไม่อยากใช้ไฟเนี่ยผ่านเครื่องตัวนี้นะคะ ก็ยกบายพาสขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนบอกว่าเอ้ยฉันเนี่ยอยากจะดูซิว่าวันนี้ไฟมันตกเท่าไหร่ หรือว่าถ้าไฟมันตกมากๆเนี่ย มันยังใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าได้หรือเปล่า อยากจะลองนะคะ ก็สามารถที่จะยกใบพัดขึ้นได้นะคะ หรือสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอุ๊ยไม่เอาหรอกฉันแบบว่าให้มันปรับไฟดีกว่า เราก็ยกตัว stabilizer ขึ้นนะคะ แล้วก็เอาใบพัดลงแบบที่หน้าเครื่องนะคะ แต่ที่หน้าเครื่องเนี่ยถ้าเป็นรุ่น Bluebird เนี่ยนะคะ ก็คือเบรกเกอร์เขาจะเขียนว่า stabilizer นะคะ แล้วก็ change over ถูกต้องไหมคะอ่าตัวนี้เนี่ยคือ change over กับ bypass นะคะ ก็คือตัวเดียวกันเนาะ เดี๋ยวบางคนจะเข้าใจผิดละกันนะคะอ่าตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่ามีหนึ่งหน้าจอนะคะ แต่ว่าแสดงสถานะเนี่ยก็คือสองสถานะใช่ไหมคะว่าสถานะไฟเข้าแล้วก็สถานะไฟออกถูกต้องไหมคะ ก็คือ input กับ output แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ย ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นเครื่องกันไฟตกของอินเดียแท้นะคะ วัตต์เต็ม แอมป์เต็มนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ย สิบ เค ก็คือ สิบ เค เลยนะคะ ไม่มีมาเป็น สิบ เค มาเป็น ห้า เค อะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนนะคะ ตัวนี้คือ สิบ เค นะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยด้านในนะคะ ระบายความร้อนนะคะแบบธรรมชาติ ปรับไฟเพิ่มไฟไวอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยากให้ทุกคนนะได้ใช้อะเพราะว่าตัวนี้มันดีมากๆนะคะ เพราะว่าบางเคสเนี่ยก็คือมีลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้ใช่ไหมคะ จากที่บ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดปั๊มน้ำนะคะ ไม่สามารถที่จะเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกแอร์พัดลมทีวีตู้เย็นตู้แช่หม้อหุงข้าวอะไรเงี้ยคือไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้เลยนะคะ แต่พอใช้ตัวนี้ไปนะคะ จากที่เปิดแอร์ไม่ได้นะคะ หรือว่าเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ได้เลยเนี่ยนะคะ ก็กลับมาทำไมคะ เปิดใช้งานได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่คือปรับและเพิ่มไฟแล้วก็ไวและอัตโนมัติให้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือต้องบอกก่อนนะคะว่าด้านในเนี่ยคือเป็นระบบรีเลย์นะคะ รีเลย์เนี่ยก็คือจะเป็นแบบใหม่รุ่นใหม่มาใหม่ใช่ไหมคะมาช่วยในเรื่องการปรับไฟนะคะ ให้ทันให้เหมาะสมกับไม่ว่าจะเป็นพวกมอเตอร์นะคะ ปั๊มหอยโข่งอย่างเงี้ย ปั๊ม submerse อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ปั๊มบาดาลอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมาะมากนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้ละกันนะคะ คืออยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้ใช้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือมันมีการประสบการณ์จริงที่ใช้งานแล้วก็เขาขายมานานมากนะคะ มากกว่า สามสิบ ปีอะค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวเนี้ยได้รับมาตรฐานรองรับด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ มาตรฐาน ซี อี นะคะ ที่เคยรีวิวแล้วก็เคยมีเอกสารมาตรฐานอ้างอิงเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูใช่ไหมคะ ในในเป็นการพากย์เสียงต่างๆนะคะ ก็คือสามารถที่จะเข้าไปดูเอกสารได้ที่ YouTube Doctor Green Channel แล้วกันนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ บ้านใครนะคะที่อยู่ปลายสาย ลากสายไกล เดินสายไกลต้องมีละกันนะคะอ่ะเดี๋ยวจะมาบอกสเปคเครื่องคร่าวๆแล้วกันเนาะว่าตัวนี้เนี่ยคือมัน สิบ เค แล้วก็รองรับไฟตกเนี่ยก็คือได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ รองรับไฟเกินเนี่ย สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ รองรับโหลดเนี่ยได้ถึง สี่สิบห้า แอมป์นะคะทุกคน คือต้องบอกก่อนว่าจะไปใช้ในบ้านเนี่ยก็เหลือเฟือพออะไรประมาณนี้นะคะอ่ะตัวนี้เนี่ยหรือว่าถ้าจะไปใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงนะคะ หนังกลางแปลงอะไรเงี้ย ก็ใช้ได้นะคะ ก็คือเหมาะมากนะคะอ่ะแล้วก็ตัวเนี้ย อยากให้ทุกคนนะคะ ก็คือมีติดบ้านไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาไฟตก ปัญหาไฟเกิน ปัญหาไฟกระชากเนี่ยนะคะทำไมคะ มันมาแล้วใช่ไหมคะ บอกบางคนบอกเฮ้ย ตอนนี้เริ่มแล้ว เพราะมันเริ่มจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวข้างสวนข้างนาอะไรเงี้ย หรือว่าข้างบ้านเนี่ยต้องสูบน้ำมาเปิดปั๊มน้ำเงี้ย บ้านเราจะไฟตก หรือว่าบ้านเราเนี่ย ถ้าอยู่ปลายสายอยู่สุดซอยเนี่ยนะคะ จะเจอปัญหาไฟตก เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชากบ่อยๆนะคะก็แนะนำนะคะว่าให้มีตัวเนี้ยติดบ้านไว้ก็คือมันจะช่วยนะคะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย ของเรานะคะ มันไม่สามารถที่จะมารองรับไฟตกได้ เพราะว่ามันเกิดมาเนี่ย คือมันมาเพื่อให้เราใช้งาน คืออย่างเช่นหลอดไฟละกันอะหลอดไฟก็มาให้ความแสงสว่างใช่ไหมคะ แต่ว่ามันไม่ได้ผลิตมาเพื่อที่จะรองรับไฟตกใช่ไหมคะ ในเมื่อไฟตกเนี่ย มันก็จะทำงานของมันใช่ไหมคะ มันคิดว่ามีไฟมันก็จะทำงาน แต่มันเลยไปว่าถ้าไฟไม่พอ ไฟไม่นิ่ง ไฟไม่เสถียร มันอาจจะทำไมคะ หลอดมันอาจจะขาดได้ใช่ไหมคะ เรานะคะก็สามารถที่จะทำไมคะ ช่วยนะคะ ให้หลอดไฟเราเนี่ยทำไมมีไฟนะคะ หรือว่าไฟที่นิ่งที่เสถียรนะคะ แล้วจากไปที่พวกหลอดไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆเนี่ยทำให้อะไรคะ มันทำงานได้อย่างเสถียรและปกติและไม่เสียไม่พัง เพราะปัญหาไฟตกได้นะคะ หรือจริงๆอ่ะไม่ต้องมาพูดเรื่องหลอดไฟก็ได้ค่ะ อย่างเช่นอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆก็ได้อ่ะอย่างเช่นปั๊มน้ำละกัน ปั๊มน้ำเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออมันทำให้เรารู้สึกได้ เห็นผลได้ก็คือเวลาปั๊มน้ำทำงาน แล้วไฟไม่พอ ไฟไม่นิ่ง ไฟไม่เสถียร มันจะเกิดอาการอะไรคะ เสียงแปลกๆนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยมีกลิ่นเหม็นไหม้อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยปั๊มตัดไปเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือควรที่จะมีนะคะ เครื่องกันไฟตกนะคะ เพราะว่าเครื่องกันไฟตกเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะคะ ก็คือแนะนำว่าต้องมีจริงๆเนี่ยเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบอ่าตัว สิบ เค ตัวเดียวหรอ จริงๆไม่ได้มีแค่นี้นะคะ จริงๆเนี่ยมีทั้ง ห้า เค สิบ เค นะคะ ยี่สิบ เค สามสิบ เค คือมีหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหนึ่งเฟส ไฟสามเฟส มีครบทุกอย่างนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราเนี่ยคือเข้าใจไงว่าเออบางคนบอกว่าที่บ้านเนี่ยเอาตรงๆเลยนะ คืออุปกรณ์ไฟฟ้าทุกตัว เวลาไฟตกทำงานได้หมดยกเว้นแอร์ อืม อันเนี้ยเข้าใจนะคะ เพราะว่าแอร์เนี่ยมันแบบ คือต้องการไฟที่นิ่งที่เสถียรมากๆ ถูกต้องไหมคะ ก็คือแบบเออเราก็มีเครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์นะคะ ที่คุมเฉพาะแอร์นะคะ ที่ Doctor Green เนี่ยก็คือจะมีตั้งแต่แอร์เนี่ย เก้าพัน บี ที ยู นะคะ แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู แอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เราสามารถที่จะรองรับแล้วก็ใช้งานได้นะคะ สามารถที่จะรองรับแล้วก็เอาไปใช้งานได้นะคะ ใครที่ตอนนี้เปิดร้านคาเฟ่ร้านกาแฟนะคะ ร้านอาหารต่างๆ แล้วเจอปัญหาไฟตก บอกว่าเฮ้ยไฟตกเนี่ยปัญหาใหญ่คือแอร์เปิดไม่ได้ ลูกค้าบอกเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมถึงเปิดไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเจอแบบเนี้ยนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้มาใช้เครื่องแก้ปัญหาไฟตก เครื่องกันไฟตกของ Doctor Green นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยได้นะคะ หรือว่าคุณบอกว่าเฮ้ยจะเอาไปทดลองใช้ก่อนนะคะ แบบว่าไปคุมเฉพาะแอร์ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับแอร์ก่อนได้นะคะ หรือว่าจะแบบเฮ้ยพอใช้กับแอร์แล้วมันรู้สึกว่าได้ผลจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะทำไมคะ เอาตัวใหญ่ไปคุมได้ เออแบบเนี้ยค่ะ เห็นป่ะตอนเนี้ย อย่างเช่นตอนนี้นะคะว่าไฟเนี่ยมันเข้ามาหนึ่งร้อยหกสิบอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย ไฟมันก็ปรับเป็นสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ เห็นไหมก็คือการทำงานมันดีมากนะคะ อยากจะให้ใช้กันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคาก็ไม่แพงนะคะ สินค้าพร้อมส่งมีใบรับประกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราเป็นผู้นำเข้านะคะ ส่งค้าปลีกเนี่ยเราจะมีราคาส่งช่างส่งร้านนะคะ คือจะมีหมดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยออกแบบกับภาษีได้นะคะแบบกับภาษีออกได้ แล้วก็สำหรับใครที่จะเข้าโครงการงานราชการต่างๆเนี่ยก็เอาไปใช้งานได้นะคะ เพราะว่าเครื่องเราเนี่ยนะคะมีมาตรฐานรองรับ แล้วก็ที่สำคัญ Doctor Green เป็นรูปแบบบริษัทนะคะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนนะคะ เอาไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะใช้ที่บ้านของตัวเองที่สวนหรือว่าจะไปใช้ให้อาบ้านต่างจังหวัดบ้านพักตากอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ารีสอร์ทห้องพักโฮมสเตย์ไปคุมมอเตอร์ปั๊มน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือมันใช้ได้หมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ คือมันไม่ได้แบบว่าเออเฉพาะจำกัดแค่ใช้ตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่ คือใช้งานได้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทุกชนิดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากละกันนะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ขนาด สิบ KVA นะคะ ที่รองรับไฟตกต่ำแบบต่ำมากๆต่ำสุดๆอะไรเงี้ย ก็คือได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็แถมสายไฟยาว ห้า เมตรนะคะ ในราคาตัวละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามารถที่จะโทรมาสั่งได้นะทุกคนที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะทำไมคะโทรมาได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์เนี่ยจะเป็น S I D R G R E E N นะคะ หรือว่าจะสแกนบาร์โค้ดนะคะ ตัวนี้ก็ได้นะ สแกนเข้ามาพูดคุยนะคะ สอบถามปรึกษารายละเอียดเกี่ยวกับการใช้งาน การติดตั้งนะคะ แต่การติดตั้งเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราเนี่ยจะมีแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ ใส่ไปในกล่องให้ด้วยนะอ่ะแล้วก็เรื่องการใช้งานนะคะ เราก็อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะ ว่าใช้งานได้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด แล้วก็สามารถที่จะมีเบรกเกอร์นะคะ อยู่ในตัวนะคะ เป็น stabilizer แล้วก็บายพาสนะคะ โดยที่เราเนี่ยทำไมคะ ไม่ต้องไปทำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเลย แล้วก็ปรับไฟอัตโนมัติแท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องมานั่งตั้งค่าเลือกโหลดเลือกรีเลย์เองนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ สนใจก็โทรมาแล้วก็ สินค้าพร้อมส่งมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ